ยุงก็เยอะเยอะนะ ไม้งอไม้ลีลานะคะ ไม้ตอใต้ดิน กิ่งขึ้นสมบูรณ์นะคะ ไม้ต้นนี้นะ ใบยังสดใสอยู่นะคะ ใบเริ่มแก่แล้วนะคะนี่นะ ใบเริ่มแก่แล้วก็ต่อยอดนะคะ นี่ ก็กำลังต่อยอดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ราคาขึ้นไว้หน้าจอนะคะ ไม้ต้นนี้นะ ราคารวมส่งนะคะ ตอไม่ใหญ่นะ ราคารวมส่งไม่รวมกระถางนะคะ เพราะกระถางเรายัด ปุ๋ยมะพร้าวไว้ ยัดขุยมะพร้าวไว้ ห่อตุ้มส่ง แต่ถ้าจะ เอาทั้งกระถางก็ เพิ่มน้ำหนักแล้วก็เพิ่มค่ากระถาง ค่ากระถางไม่แพงหรอกกระถางรุ่นนี้นะ เป็นกระถางพลาสติกนะคะ กระถางพลาสติกดำ ถ้าอยากได้ก็ ถ้าบอกส่งทั้งกระถางก็ได้นะคะ นี่นะ กระถางพลาสติก ตอไม่ใหญ่นะคะ ตอเล็กนะ อันนี้เรายกไหว นะคะ ความกว้างของตุ้มนะคะ ตุ้มไม้เนี่ย 20 เซนนะคะ ไปใส่กระถาง 30 พอดี ใส่กระถางปาก 25 30 จะพอดี อันนี้ 20 เซนนะคะ ใส่กระถางปากกว้าง 30 จะพอดี พอดีรับกับ กิ่งที่มันยาวออกมาของต้นไม้นะคะ อยากได้ก็ทักมานะคะ ไม้ตอแปลกนะคะ ไม้ลีลาไม้ตอแปลกไม้ตอเอเลี่ยนนะคะ ดูรูปทรงของเขาตอนี้จะสวยมากดูกิ่งของเขานะคะ ดูลีลากิ่งของเขานะคะรูปทรงมันจะแปลกมากนะคะ นี่กิ่งงอจะมาจดกันนะคะ ไม้งอจบใต้ดินเลยนะคะนี่ อันนี้งอธรรมชาตินะคะ อันนี้ไม่ได้ดัดนะ นี่จะจบมาจากป่าเลยจากใต้ดินนะคะ กิ่งเขาจะโผล่ขึ้นประมาณเนี้ย กิ่งเขาจะโผล่ขึ้นประมาณนี้มันอาจจะไม่ได้ตั้งแบบนี้นะ อีตอนขุดมานะคะ อีตอนขุดมาตรงนี้น่าจะตั้งขึ้นนะด้านนี้น่าจะตั้งขึ้นนะคะ แต่พอขุดลงไปแล้ว เลาะเซาะดินออกเนี่ยเห็นไหม กิ่งเขาน่าจะโผล่ประมาณนี้ นะคะ จะเป็นตอใต้ดินนะกิ่งจะโผล่ช่วงเนี้ยกิ่งขาวๆเนี่ย ประมาณนี้นะคะ พวกนี้มันจะงออยู่ใต้ดินนะ ตอนนี้เคยนำเสนอไปแล้วนะคะ จำไม่ได้แล้วคลิปไหน <laughs> มันเยอะซะเหลือเกินนะคะนี่นะถ้าต้นไหนยังไม่ขายเราก็จะเอามารีวิวอีกนะคะแบบนี้ประมาณนี้นะคะ เพราะตอนเรารีวิวไปตอนนี้ใบมันยังไม่ขึ้นนะคะ แต่นี่ใบมันขึ้นแล้วใบจนใบแก่แล้วนะคะ ดูรูปทรงของเขานะคะ คิดเอาเองค่ะพี่น้องกิ่งงอตอแปลกนะคะตอก็แปลกงอแปลกสวยนะคะนี่ ดูกิ่งนี้นะ กิ่งตรงนี้มันจะงอลงมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันไม่ได้ติดตัวนี้นะอันนี้มันจะงอลงมาจากตรงนี้นะคะ นี่ งอลงมาจากตรงนี้นะ กล้องมันอาจจะบ่โฟกัสให้ค่ะพี่น้องนะ ฝากตามฝากไล่ฝากแชร์ค่ะพี่น้องเนาะอยากได้ต้นไม้นะคะตะโกนะคะไม้เริ่มต้นนะคะ ไม้ตอขุดนะคะ มีแต่ไม้ขุดนะคะไม่มีไม้เพาะเม็ดนะคะ ตอใต้ดินนะคะไม้ทรงต้นตอแปลกนะคะมีอันไหนก็จะนำเสนอประมาณนั้นนะคะ หมุนให้ดูรอบต้นรอบตัวนะคะมันจะเอ็นนะคะ ไม้ตรงนี้มันจะเอ็น ส่วนต้นนี้นะคะที่เรารีวิวไป คลิปที่แล้วนะคะพร้อมส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวรอส่งนะคะ ใบขึ้นแล้วนะคะ ไม้ตัวนี้เอามานานแล้วนะแต่ใบเขาเพิ่งขึ้นนะคะ ใบเขาเพิ่งขึ้น น่าจะเกือบเดือนแล้วแหละไม้ตอนี้นะเราเพิ่งรีวิวไป เพราะใบเขาเริ่มขึ้นแล้วเราถึงรีวิวนะคะ ตอนนี้นะ พร้อมส่งนะคะ นี่ก็เพิ่งหนีบใบนะคะ เพิ่งหนีบใบเข้าลวด เราจะเข้าลวดไม้นี่ก็คือเข้าลวดกิ่งอ่อนนะคะ เราจะไม่ทดกิ่งนะคะเราเคยพูดให้ฟังแล้ว เข้าลวดกิ่งอ่อนนะคะต้นไหนที่เราอยากจะเลี้ยงไว้นะคะ นี่ เราก็เลยตัดกิ่งนะคะกิ่งไหนที่เราไม่ต้องการก็คือเราจะตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าเราอาศัยว่าเราเลี้ยงไว้ดูด้วยนะคะ เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาทำรังแล้ว นี่ตัวอันตราย นี่นะคะเราจะเข้าลวดไม้กิ่งอ่อนนะคะ เข้าลวดไว้แล้วนะคะ นี่ก็ ขึ้นใบแล้วนะคะยังไม่รีวิวนะคะนี่นะไม้มาใหม่นะคะ อยากได้ก็ทักมานะคะ ไม้ตอมาใหม่ แล้วพอกันไม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ใบขึ้นแล้วนะคะนี่นะแดดร้อนแดดแรง อันนี้เราจะยกไม่ไหวนะคะรอให้คนมายกให้นะคะเราถึงจะรีวิวนะคะ เดี๋ยวให้เด็กว่างๆจะยกไม้มารีวิวนะคะ กลุ่มนี้คือเรายกไม่ไหวนะที่ยังไม่รีวิวนะคะ ไปละไปละ